สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มาอยู่กับแป้งในเกม Trollface Quest 13 นั่นเองค่ะ ก็กลับมาเกรียนกันอีกแล้วนะคะ แต่ว่ายังงงอยู่ว่าภาค 7 8 9 ถึง 12 เนี่ยมันอยู่ไหนนะคะ โผล่มาที 13 เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่าว่าเขาจะเกรียนแค่ไหนค่ะในภาคนี้จ้า มา เริ่มเกมนะคะ ตาดัน โอ้ย P P P L L A A Y Y Y โอ้ย Trollface Quest 13 นะคะ ตอนนี้เราก็เจอกับเจ้าหนุ่มคนนึงค่ะ ที่กำลังใส่หมวกเบอร์ 13 นะคะ เจ้าหนุ่มคนนี้อาจจะเป็นกุญแจไขปริศนาความเกรียนก็ได้นะคะ เริ่มเล่นกันเลยค่ะ <laughs> ในวันที่ผมกำลังอ่านหนังสือพิมพ์อยู่นั้น เอ๊ะ แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่ง โอ้ไม่นะ นี่คือปากกา ฉันจะเขียนเลข 13 ให้กับแก ทำไมต้องกูด้วยอ่ะ เอาละค่ะ ตอนแรกเรามานะคะ อุ๊ย อันนี้สมัยเด็กเราชอบเล่นนะ เจาะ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 โอ๊ย อ้าว ทำไมอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ย แม่บอกว่าห้ามฉันเจาะ นี่แน่ตาดา สวัสดีครับ อะไรน่ะ โอ้โห นี่มันนกกระจอก นกกระจอกเทศที่เป็นโรคเท้าช้างใช่ไหม เฮ้อกลัวไหมอ้าว เดี๋ยวนะ ว้า เอาไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวนะ ค้นหาก่อน นี่แน่ แกกล้ามาหลอกฉันเหรอ โอเค อุ้ย เดี๋ยวนะ ตอนนี้เนี่ย เราอยู่ในเขตอันตราย เราจะต้องเจาะ นี่ไงเครื่องเจาะ เราต้องเจาะมัน เจาะมัน ให้เป็นรูโบ <laughs> อะไรกันล่ะ ต่อไปนะคะ โอ้ ในนี้มีสมบัติมากมาย ฉันว่าจะขโมยมันสักหน่อยนะ แต่ไม่รู้ว่าจะขโมยมันยังไง ฉันใช้อันนี้ไขแล้วกัน โอเค เอา โอเค อันนี้ขายไม่ได้นะคะ เอา เอา อ้าว ตายแล้ว ไม่มีของเลย เอาทำไมอ่ะ โอ้ยเราอยากหาอะไรเกี่ยวกับแบบว่าเหตุผลของเกมนี้เลยนะคะ มา วันนี้เราจะ อุ๊ย อันนี้กดได้ด้วย โอ้โหโห คันหูไม่รู้เป็นอะไร อย่ามาร้องเพลงคันหูแถวธนาคารนะ ก็ผมจะร้องนี่ครับ โอเค นะ เอ๊ะ เราจะกดยังไงดีอะ อ๋อ นี่นะคะ ได้เงินมาแล้วค่ะ ก้อนใหญ่เบ้อเร่อเลย โอเค ตอนนี้ก็ เอาทำลูกโป่งผมหกหมดเลยอะ โอ้ สวัสดีนะเราบอลลูนเอง อะไรน่ะ โอ้โหแตกกระเจิงโอเคชนะก็เป็นพอ ตอนนี้แม่ผมสั่งให้ผมเอาขยะอันตรายที่แม่ได้เก็บไว้ เอามาทิ้งถังขยะฮะ อันนี้โอ้ห้ามทิ้งตรงนี้อันนั้นอันตรายเกินไป อันนี้ก็อันตรายเกินไปนะ ตอนนี้ฉันกดมั่วแล้วทุกคน <laughs> โอ้นี่ที่สำหรับทิ้งของอันตรายสินะนี่แน่ เอาละ ดีมาก โอเค กบโอ้โหกบน่าเกลียดมากกบแก่อันนี้ก็เป็นกบเหมือนกันแต่กบในร่างคนนะคะ เอาปั๊บ อุ้ยกูกลัวนะเว้ยเฮ้ยอย่าเข้ามานะเว้ย โอเคไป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 เอาไม่ได้ นี่แน่ เอ้ย ไม่มี เอ้ยนี่กดได้ ฮ่าฮ่า รอดแล้ว อะไรอ่ะตอนนี้เราจะมาอีนี่บอกโอ้วันนี้เราจะมาทายหัวก้อยกันนะ ฉันว่าหัวนะ เอ้ยนี่มันก้อยชัดๆไม่ใช่เหรอ โอ้โหอันนี้กดไป400อัน อันนี้เก้าอี้อ่ะ ไม่ใช่นะ โอเค พัดลม ฟักทอง มีปลั๊กนั่นกูว่าแล้ว นี่แน่โอ้ยติดตากูเลยค่ะ <laughs> โอเค ต่อกันด้วยเจ้านี่นะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้าว เบ็ดขาด เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ยัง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 กินกันกินกันเอ้ยอยากกินได้อยากได้ปลาตัวเนี้ย แน่ ยังยังยังอันนี้ยกได้ไหมไม่ได้ นี่ มาเอาอุ้ยเดี๋ยวก่อนปลายังไม่ทันกินเลยตายแล้ว โอ้ย เอาละครับ ผมจ้องที่จะกินพวกปลาหางนกยูงพวกนั้น งาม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 ฮ่าฮ่า เอ้า ทำไมอ่ะ ทำไม มีอาหารปลาด้วยนะคะพวกเราต้องกินจนอ้วนพีเราต้องกินจนอ้วนพี เราต้องกินจนอ้วนพี ทำไมอ่ะ เอาบะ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  ไม่ได้อ่ะ อ๋อ นี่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  มาใส่ยาลงไป โอ้โหยกลายเป็นพลัง <laughs> ฮ่าฮ่าพวกเราเป็นนักกล้ามนะเว้ย โอเค ต่อไป โอ้โอ้ย อย่าทำเขาได้ไหม ทำไมต้องกูด้วย นี่กูจะทำลายมึง ทำลายมึงให้หมดอย่านอนนะเว้ย โอ้ยท่านย่าช่วยลูกด้วย ร้องไห้แป๊บ <laughs> เฮ้ย ไม่ได้อ่ะ นะฮะ โอ้ยลูก ร้องไห้ อ๋อ ห้ามร้องไห้ใช่ไหม โอเค เฮ้ย <laughs> เดินเบียดไปซะ โอเค ตอนนี้คือเราต้องไปที่ชั้น 13 นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 อ้าว 13 หาย เออ ไม่มีอ่ะ อ๋อ เราต้องกดเลข 13 มั้ง 1 3 12 อะ ตรงกลาง เอ้ย ตรงกลางเป็น 14 เลยอะ 6 ไป เอ้ย ฉันอยากจะขึ้นไปชั้น 13 จะแย่อยู่แล้วนะ ชั้นไหนอะ กด 3 รัวๆ 3 3 3 3 3 3 อุ้ย พัง เออ นี่ชั้น 13 เหรอเนี่ย เออ ก็ยังดีนะที่มันไปชั้น 13 ได้อะ โอ้ยจบแล้วอ่ะกำลังมันเลยอ่ะ ยังไงวันนี้เนี่ยป้าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับครั้งหน้าเนี่ยจะมีเกมอะไรกันเกลียนอีกไหมยังไงก็ติดตามชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ แล้วมาเกมกันใหม่นะ